คือตอนนี้ผมไม่ได้กินเหล้ามาสักพักหนึ่งแล้วนะครับเพราะว่าพยายามลดน้ำหนักอยู่และอยากหาคนมากินเหล้าแทนใครให้ประมูลช็อตมากสุดรับเซตนี้ไปเลย
เริ่มพร้อมกันใครมีพุ่งออกจากปากแพ้ทันทีตกรอบ
นับ3 2 1สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้เฮาสิมาปาร์ตี้กันกับไอ้ตั้มพรัมเทวดา หัวเราะอย่างนี้คืออะไรรู้ไหมครับ ครับตลก
ตลกแดก
ไม่รู้เหมือนกันเป็นงานอะไรเหมือนเขาเป็นงานเลี้ยงเวเปอร์หรืออย่างเลี้ยงที่ร้านพี่ปีอีทโปงลางมีพีทอีทแหลก
มีพวกพี่เป้วงไม้แล้วก็มีเซียนหรั่งมาเยอะเยอะพี่
เสียหลังเสียหลังเสียหลังเดี๋ยวไปดูกันดีกว่านะครับบรรยากาศของร้านสแต็กแดกตับครับ ครับ ครับสวัสดีครับทุกคนครับ
นี่เด็กแก๊ง เขาบอกว่าดีเจภูมิไม่กินเหล้าใช่ป่ะ
วันนี้กินนิดหน่อยกินนิดหน่อย
เรายังมีของรางวัลเหลืออยู่นะเหลืออีกอย่างนะเหลืออีก 3-4 อย่างก็คือว่า34 อย่างเหรออันนี้ก็แล้วแต่มึงอันนี้ก็ไปเวคณิตคิดเร็วเราเข้าเรื่องกันดีกว่า
พี่คุยดีกว่าผมขอแบบนั่งผู้บริหารบ้าง
นั่งแบบผู้บริหาร
งั้นเชิญนั่ง
ควรมีสาวๆอยู่ข้างๆด้วยไหมครับ คนที่ทำงานอยู่กับดิชลามาเกิน 10 ถึง 20 ปี
ก็โอนเข้าบัญชีให้คนละ 10,000 บาททันทีครับ
เป็นเสื้อเซียนหรั่งครับผมพร้อมลายเซ็นนะครับผม
เซ็นกันสดๆ
มึงมอบให้กับเองเพื่อ
เอาง่ายครับใครเกิดใกล้เคียงวันนี้มากที่สุดใครเกิดเดือนนี้ครับพี่ มารับเลยครับพี่
อันนี้หมวกครับมีใบเดียวในโลก แจกเลยพี่แจกเลย เดี๋ยวก่อน
ใกล้จะถึงคิวเราขึ้นไปมอบรางวัลแล้ววันนี้ก็เตรียมของมาเล็กน้อยอันนี้ เมาแล้วคิดไม่ทันลิปสติกเป็นลิปสติกอันนี้เป็นยูนิเซ็กผู้ชายก็เล่นได้แต่ถ้าผู้หญิงเล่นจะเจ็บหน่อย
ต้องบอกว่าตอนนี้แบรนด์รองเท้าเข้ามาแรงมาก
แบรนด์รองเท้าของพี่เขานี่ขายดีอันดับหนึ่งใน TikTok
ขอเสียงปรบมือให้กับผู้บริหาร Adidas หน่อยครับ
พี่ภูมิ จริงๆแล้วไม่ได้เอามาแค่นี้หรอกครับนอกเหนือจากรองเท้าแล้วอยากจะแถมอะไรพิเศษพิเศษอีกสักหน่อยหนึ่งให้อย่างแรกเลยนะครับเรามีหอยกระป๋องให้หนึ่งกระป๋องนะครับผม
เฮ้ยจริงไหม
แต่ถ้าเกิดสาวๆจับได้ไม่ต้องห่วงนะครับก็ใช้นี่แหละครับใช้นี่แหละครับ มันก็จะเพลินไปอีกแบบหนึ่งนี่ครับอันนี้สำหรับสาวๆนะครับ เดี๋ยวแถมให้อีก 2,000 กันแล้วกันนะครับ
เดี๋ยวมัน
คือตอนนี้ผมไม่ได้กินเหล้ามาสักพักหนึ่งแล้วนะครับเพราะว่าพยายามลดน้ำหนักอยู่และอยากหาคนมากินเหล้าแทนใครให้ประมูลช็อตมากสุดรับเซตนี้ไปเลย
โอ้
ตาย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 โอ้คุณตั้งใจทำงานมากเลยนะคะบาร์เทนเดอร์คนนี้
สิงกระป๋องพี่ภูมิเขาใช้แล้วนะ
ยังไม่ได้แกะ
ทุกคนเอามือไว้บนหัวครับมือไว้บนหัว
เอามือไว้บนหัวครับเอาหัวบนหรือหัวล่างดีพี่
แล้ว
บนสิ
ทุกคนขออนุญาตถ่ายไว้นะครับเพราะเราจะมีการ VAR นะครับ
VAR นะฮะ
เริ่มพร้อมกันใครมีพุ่งออกจากปากแพ้ทันทีตกรอบ
พร้อมนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตนับถอยหลังนะครับ99
โอเค
นับ3 2 1เริ่มครับ ก้าวสุดท้ายขึ้นบนหัวก้าวสุดท้ายเอาโอ้โห
3
จะพุ่งไหมครับจะพุ่งไหมครับ
ถ้าพุ่งเริ่มใหม่นะเอ้า
ต่ออันดับหนึ่งครับ
เบอร์หนึ่งเอาเบอร์หนึ่งเลือกอะไร
เลือกอะไรเลือกอะไรเลือกอะไร
มีเงินสด 2,000 บาท
แดกไป50รางวัลมีที่อะไรบ้างครับพี่ ต่อ 2,000 บาทครับ ใครเบอร์สองครับใครเบอร์สองครับ
ที่เหลือนะครับมีจิ๋มกระป๋องมีไข่สั่นมีรองเท้าแล้วก็มีเสื้อนะครับผม
พร้อมลายเซ็นของพี่เป้
อันดับสามพี่เอ๊ะ
รับอะไรดีครับ
โอ้
รองเท้าเอาล่ะ
เฮ้ยมีคนอยากได้ด้วยเหรอ
กูบอกเลยถ้าไม่มีสื่อนะอีกสองอันนี้ไปก่อนเลย
แน่นอน1,000,000%เอาปรบมือ
ต่อไป
เชฟยุ่นรับปลาหมึกไม่โดนน้ำเค็มไปเรียบร้อย